ไม่อยากอุ่นกับเอเชีย อิรักจ่อถอนตัว WAFF สองพันยี่สิบสาม หลังทีมชาติไทยเข้าร่วมหนแรก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้ โดยช้างศึกทีมชาติไทยคือชาติรับเชิญ และเป็นชาติเดียวที่มาจากนอกย่านเอเชียตะวันตก ก่อนหน้านี้มีทั้งหมด สิบหก ชาติที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขัน คืออันดับ สี่สิบเก้า ซาอุดิอาระเบีย อันดับ หกสิบ กาตาร์ อันดับ หกสิบแปด อิรัก อันดับ เจ็ดสิบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อันดับ เจ็ดสิบห้า โอมาน อันดับ แปดสิบสี่ จอร์แดน อันดับ แปดสิบห้า บาห์เรน อันดับ เก้าสิบ ซีเรีย อันดับ เก้าสิบสาม ปาเลสไตน์ อันดับ หนึ่งร้อย เลบานอน อันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทย อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คูเวต และอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เยเมน ล่าสุด อิรักฟุตบอลพอดแคสต์ได้เปิดเผยว่ามีรายงานจากโกมิกและอาราเบียสปอร์ตทีวี สื่อท้องถิ่นบอกว่าทีมชาติอิรักกำลังมองหาแมตช์กระชับมิตรกับทีมชาติยุโรป อเมริกาใต้ หรืออเมริกาเหนือแทนการลุยศึก WAFF